ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาติดตามชมมวยหญิงกันบ้างนะครับ แล้วก็เป็นการชกในแบบมวยไทยด้วยนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือน้ำเพชร ก่อเกียรติยิมนะครับหรือว่าน้ำเพชรขวัญใจศรีโคตร เป็นนักชกจากสปป.ลาวนะครับเกิดที่นครหลวงเวียงจันทร์ หน้าตาสะสวยนะครับ คุณพ่อก็เป็นอดีตนักมวยเก่านะครับเป็นอดีตนักมวยชื่อดังผู้ถอดมงคลก็เป็นคุณอานะครับก้องนภาแฟร์เทคนะครับ วันนี้ น้ำเพชรมาเจอกับวาสนาสอไพรทองครับเป็นนักชกไทยครับ ไทยเจอกับสปป.ลาวนะครับในแบบมวยไทย
สำหรับการชกคู่นี้นะครับเป็นศึก มวยนานาชาติเป็นนักชกทีมไทยปะทะกับนักชกจากนานาชาติเราก็จะใช้กติกาชกกันสามยกนะ ผู้หญิงนี่ยกละสองนาที
ครับ
นะสามยกยกละสองนาที น็อกไม่น็อกก็ตัดสินไปเลยภายในสามยก
ครับ
เดี๋ยวจบคู่นี้นะครับมี เพชรสยามกุลวงศ์ปูนอินทรียิม จะเจอกับเพชรสุรัตน์เดชรัตน์ ก็เป็นมวยหญิงอีกคู่หนึ่ง หลังจากนั้นก็จะมีมวยไทยให้ชมกันอีกสามคู่ แต่ช่วงเวลาในการถ่ายทอดนั้นต้องขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ จะชมกันได้อีกสักประมาณ สิบนาทีประมาณสิบนาที
ครับ
สิบนาทีอาจจะได้ลุ้นสองคู่นะ
ฮะ
อาจจะได้ลุ้นท่านน็อกกัน
มาติดตามชมฟอร์มของ ทั้งคู่นะครับทั้งน้ำเพชรและก็วาสนา น้ำเพชรนี่เธอเป็นนักมวยหญิงที่โด่งดังมากเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ที่สปป.ลาว
อืม
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรู้จักนะครับ
โอ้โห แกเป็นซูเปอร์สตาร์เลยล่ะ
ซุปเปอร์สตาร์
เป็นดาราเลย กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีวันนี้เรานำมาจาก สองเวทีใหญ่ด้วยกัน นะครับ ทั้งลุมพินีแล้วก็ทั้งราชดำเนิน
ครับ
นะครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ กรรมการเกรียงไกร กล่าวเกลี้ยง
ครับ
นะครับ จากลุมพินี
ยกแรกเริ่มไหมนะครับ น้ำเพชรเก่งทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากลครับ
ถูกต้องฮะ
มวยไทยก็เป็นแชมป์สากลก็เป็นแชมป์ครับ
ครับผม
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
อ่า
ถลุงคู่ต่อสู้แพ้คะแนนไปแล้วในแบบสากลนะครับ
โอ้
อันนี้มาถอดรองเท้าสวมมวยไทยชกมวยไทยต่อ
โอ้ย <laughs> พูดเก่งเก่งเหลือเกินนะเก่งเหลือเกินถือว่าเป็นการโชว์แล้วกันนะคุณนนท์นะ
ครับ
ชกกันสามยก โชว์แบบมวยไทย วันนี้เจอคู่ชกจากประเทศไทยครับ วาสนาสอไพรทอง
อายุอานามก็ไล่เลี่ยไล่เลี่ยกันนะครับ
ครับ
อายุสิบหกสิบเจ็ดครับ
อืม
ฮะ
เรียนหนังสือก็ยังอยู่
ชั้นมมมสามมสี่ครับอาจารย์
ระดับ เออไม่ไม่เกินมไม่เกินมสี่นะประมาณนี้
ครับ ใช่ครับ
ดูนะครับว่าน้ำเพชรนี่ อึดขนาดไหนครับเรี่ยวแรงขนาดไหน เพิ่งพักไปได้ประมาณสี่ชั่วโมง
เออ สี่ชั่วโมง
เพราะว่าต่อยเป็น
รับประทานอาหารมื้อเย็นเสร็จเรียบร้อยก็ได้พักนิดหนึ่ง
ต่อยเป็นคู่ถ่ายทอดสดคู่ท้ายๆเมื่อช่วงบ่าย
อื ม
พักสี่ชั่วโมงกลับมาใหม่
แล้วก็เนี่ยคู่ต่อไปนี้นะเป็นคู่ที่เรายกมาจากช่วงบ่าย เอ่อ จริงๆแล้วลงเวลาที่จะชกไว้นะครับคือเพชรสยามกุลวงศ์เนี่ยจะชกในรอบบ่ายสองโมงครึ่ง นะครับแต่เนื่องจากว่าเวลาถ่ายทอดนั้นหมดซะก่อน ก็เลยยกมาต่อยกันภาคค่ำเดี๋ยวจะต่อจากคู่นี้นะครับ
น้ำเพชรเดินเบียดครับแทงเข่าเข้าไป หมดยกครับ
โอ้โหบรรยากาศสวยสดงดงามนะคุณนนท์
ครับยิ่งดึกยิ่งแน่นครับ
ประดับประดา
วันนี้เป็นวันดีของ
แม่สีสัน
คนไทยนะครับ
อ่าสีสันสวยงามมาก อ่ะลุ้นยกสองกันต่อครับ
น้ำเพชร ขวัญใจศรีโคตรครับ แดงกับน้ำเงินคือ เอาละครับนักชกไทยครับฝ่ายน้ำเงิน วาสนาสอไพทองครับ
วาสนานะครับ
คู่ต่อไปครับเพชรสยามกุลวงศ์ปุริซียิมกับเพชรสุรัตน์เดชรัตน์ครับ
ดูครับ ตอนบ่ายนี่ใช้หมัดตอนนี้ใช้แข้งแล้ว น้ำเพชร น้องมีน่านะครับ ดังมากที่เวียงจันทร์ บ้านจริงๆนะอยู่เวียงจันทร์นะครับเรียนอยู่ที่เวียงจันทร์ ถีบไว้
โอ้โหวันนี้น้องน้ำเพชรทำงานสองกะนะ ก็ถือว่ามาโชว์มาโชว์ครับเป็นการชกโชว์ ทั้งสากลและไทยนะครับ ชกกันสามยก ยกนี้ยกสอง พละกำลังยังดีเหลือเกินครับร่างกายดีมาก มีคุณอาดูแลครับวันนี้ไม่เห็นคุณแม่คุณพ่อไม่มานะ สู้ในแล้วครับ กรรมการเกรียงไกรต้องแยก นี่เป็นนักชก ในสังกัด ดับเบิลยู พี ซี มวยไทยครับ อ้าวแล้ว วาสนา วาสนาโดนหมัดขวาครับโอ้ยโดนถีบโอ้ยโดนแทงเข่า หมดยกครับ ดูจังหวะภาพช้าครับ แม่ทำหน้าที่ได้ดีครับ นักชกไทยวาสนาสอไพรทอง วันนี้เจอคู่ต่อสู้ใหญ่กว่าครับ ยกนี้เป็นยกสุดท้ายนะครับแล้วก็ เรียนท่านผู้ชมทางบ้านว่าจะเป็นยกสุดท้ายแล้วก็คู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสด ทางช่อง สาม เอส ดี ให้ท่านได้ติดตามนะครับ ดูลุ้นกัน รู้ผลแพ้ชนะไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับสักประมาณพักสิบนาที สี่ทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดต่อนะครับเป็นมหกรรม มวยไทยนานาชาติหญิงครับมวยหญิงล้วนๆถ่ายสด อย่าลืมนะครับโปรแกรมของก่อเกียรติโปรดักชั่นช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ถ่ายทอด ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ไปที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ยี่สิบเก้า มกราคมเดินทางไปที่นครศรีธรรมราช ยี่สิบหก กุมภาพันธ์มหกรรมมวยโลกมหากุศลนะครับ จัดหาทุนสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ วัตถุโบราณวัดโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับขอเชิญลูกศิษย์หลวงพ่อทวน นะครับร่วมมหกรรมมวยโลกในครั้งนี้ด้วยครับ
ช่วงท้ายๆแล้วนะครับมา โอ้โหตัดล่างไป ล้มไปเลยครับวาสนา นี่แหละครับน้ำเพชร วันนี้ชกนี่ มากกว่าใครนะครับสองช่วง ชกสากลนี่ชกไปหกยก
โอ้โห
แล้วก็
มวย มวยไทยก็ครบนะไม่น็อกไม่น็อกสามยก
สาม เก้ายก
เก้ายกนะฮะสบายสบาย สองช่วงนะฮะมีพักด้วย
ก็
เยอะ
มากกว่าคมยักษ์นะฮะ
มากกว่า มากกว่าเลยเออคมพยัคฆ์ยังชกแค่หกยกนะ
พอๆกับเพชรบางบอนด้วยเพชรบางบอนชกต้นยกสิบใช่ไหมเก้ายกเหมือนกัน
เอ่อเก้ายกเก้ายกเอ่อยอมแพ้ยกสิบ
ฮะ
ยอมแพ้ยกสิบอ่ะหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวดูผลการแข่งขันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูผลการแข่งขันกันนิดหนึ่ง กรรมการรับใบที่หนึ่งนะครับ มาที่ท่านที่สอง ไปจบ ใบที่สามนะครับจบใบที่สาม เดี๋ยวรวมรวบรวมคะแนนนิดหนึ่งครับเอาละครับกรรมการชูมือได้เลยครับผลการแข่งขันนักมวยฝ่ายแดงครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ น้ำเพชร ขวัญใจศรีโคตรนะครับ